โดยนิตินัยแล้ว ไอ้ค่าทิปนี่บังคับไม่ได้นะไอ้ที่บวกค่าทิป ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยฟ้องศาลเขาจะแพ้เราหมดนะเราไม่ให้ก็ได้
คุยเรื่องไทยกับดรชุมพลพรประภา ภาพนี้ผมเห็นบ่อยแล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่อยู่ใกล้ตัวกับดรชุมพลพรประภาก็เห็นเหมือนกัน
อือฮึ
คือดรชุมพลมักจะเตรียมเงินไปส่วนหนึ่งเพื่อไปให้ทิปกับผู้คนที่มาช่วยงานเราอยู่เสมอเลยฮะอันนี้ยังไงฮะ
คือการทิปเนี่ยมันเริ่มจากวัฒนธรรม ทางตะวันตกเจ้าของธุรกิจโดยมากก็เป็นพวกร้านอาหารนั่นนะจะให้ ค่าจ้างลูกน้องน้อย ให้ผู้ใช้บริการ เป็นคนจ่ายค่าจ้างส่วนหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนก็เลิกมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ในอเมริกาขั้นต่ำมัน ยี่สิบ แล้ว
เมื่อก่อนตามใจ
ตามใจเดี๋ยวนี้ค่อนข้างบังคับก็คือถ้าไม่ให้ไอ้เด็กที่ให้บริการก็จะมายืนแล้วบอก ผมทำอะไรผิดเลย ทำไมถึงให้แค่นี้นะเพราะเขาอยู่ได้โดยทิปอะนะซึ่งสังคมไทยยังไม่ใช่ ทิปไปเพราะคิดว่าให้ไปแล้วคงจะได้รับบริการดีกว่าคนอื่นส่วนมากก็จะเป็นตัวนี้อีกประเภทหนึ่งก็ทิปไปเพื่อให้คนเห็นโก้ดี ว่า ข้ารวยทิปแล้วเท่ ประเภทที่สี่ให้ด้วยความเมตตากรุณาซึ่งประเภทนี้ก็ยังจะมีน้อยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณให้ไปเขาไม่ได้บริการอะไรดีกว่านี้ก็คือประเภทที่คาดว่าจะได้รับบริการ แต่คนให้คนไม่ได้มองคาดหวังตรงนั้นเขาต้องการกระจายรายได้ว่าเธอคนเหล่านี้ มีรายได้น้อย ก็เมตตากรุณาผมก็ทำในลักษณะ สุดท้ายนี่แหละ
ทำแล้วมันเป็นยังไงครับเขามาบริการเราดีขึ้นไหมหรืออะไรยังไง
คือตรงนั้นผมไม่ได้คาดหวังพอไม่คาดหวังเราให้ด้วย ใจเมตตากรุณา ไอ้บริการมันดีขึ้นมาเองถ้าเรายิ่งคาดหวังเนี่ย มันอาจจะผิดหวังถ้าเราไม่คาดหวังบริการไม่ดีเราก็ไม่ผิดหวัง
สำหรับคนที่ทำอาชีพบริการแล้วก็จะได้รับทิปบางที
อืม
ถ้าไม่ได้นี่บางคนก็รู้สึกว่าจะขยับตัวช้าหรือว่าสีหน้าแววตาอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านดรชุมพลอยากจะบอกอะไรกับ
ผมว่าพวกนั้น มีไม่มากถ้าจะมีมักจะอยู่ในแหล่งที่ว่าร้านอาหารที่ขายของแพงๆผู้มีอันจะกินมากๆแล้วก็ปกติให้กันห้าร้อยพันหนึ่ง เพราะฉะนั้นพวกนี้จะมีความคาดหวังสูงเพราะฉะนั้นคนที่ให้ทิปเนี่ย ไปทำให้เขาเสียนิสัย ผมก็มีปรัชญาอยู่เลยหนึ่ง เราให้ไปแล้วเราสบายใจป่ะ สองคนรับสบายใจไหมตรงทิปเนี่ยเราให้ไปแล้วเราสบายใจ คนรับก็สบายใจเพราะอันนี้ถือว่าได้บุญ แล้วแต่แต่ละบุคคลว่าอยู่ในสี่ประเภทคุณจะโดนบังคับหรือว่าคุณจะหวังบริการดีขึ้นหรือคุณทิปแล้วรู้สึกโก้ดีคนรอบข้างเห็นหรือคุณจะทำด้วยความเมตตากรุณาก็เลือกเอาว่าท่านจะเลือกให้ในประเภทไหน
บุญกับบาปมันอยู่ที่ความสบายใจ
สำคัญ
เรื่องการให้ทิปมันก็อยู่ที่ความสบายใจ
ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดจะให้กันบ้างเล็กๆน้อยๆ
ก็ตามศักยภาพคุณมีน้อยคุณอาจจะให้ห้าบาทก็ได้ มันอยู่ที่การแสดงออก ถึงเมตตาจิตนะ
ไปเจอเด็กปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันให้เราพูดจาดีเช็ดกระจกให้
อืม
อยากจะให้น้องเขาสักยี่สิบห้าสิบ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดี
สิบบาทก็ได้
ก็สังคมมีน้ำใจต่อกันไว้
ครับ เพราะสังคมไทยเนี่ยความเหลื่อมล้ำมันสูงมาก เพราะคนที่มีฐานะดีกว่าคนอื่น ทำให้คนอื่นมีความสุขบ้างหรือทุกข์น้อยลงเนี่ย โดยที่ตัวไม่เดือดร้อนมีความสุข ก็น่าจะให้กัน
คุยเรื่องไทยกับดรชุมพลพรประภา